ลูกเล็กนะคะ อันนี้แตงกวาลูกเล็กนะคะหมิวจะทำเครื่องเคียงสองอย่างนะคะ ทำเครื่องเคียงสองอย่างค่ะ ต้นหอมนี่ก็เอามาจากสวนนะคะ แล้วก็ หัวหอมใหญ่นะคะ แครอทก็เอามาจากสวนนะคะ ดู สดๆจากสวน
โออีมุชิมนะคะ เราก็จะหั่น ส่วนผสมนะคะจะมีโออีนะคะ แครอทนะคะ แล้วก็หัวหอมหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ ต้นหอมนะคะ หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนนะคะ หั่นประมาณแบบนี้นะคะ เป็นท่อนสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แตงกวาโออีทั้งกึ่นแครอทยังผ่าหัวหอมใหญ่ ผ่าต้นหอมนะคะ ก็ใส่รวมกันทั้งสี่อย่างแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผสม ส่วนผสมนะคะมีกระเทียมด้วยนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมสับลงไปนะคะ แล้วก็ใส่กดชูการูลงไปนะคะ นี่ค่ะกดชูการู แล้วก็ใส่ขันจังลงไปนะคะ คันจัง ตามด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาลนะคะซอนถัง เกลือค่ะ เกลือลงไปนะคะ ชำคีรึมก็คือน้ำมันงานะคะ อันนี้มีน้ำมันงาใส่ลงไปด้วยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ ทงเก๋ก็คืองาคั่วนะคะ ใส่งาคั่วลงไปด้วยนะคะ ทงเก๋ แล้วก็คลุก ให้เข้ากันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จัดใส่จานเลยค่ะ ปรุงตามรสปากนะคะ แล้วนะคะ หน้าตาประมาณนี้ค่ะ สองอย่าง รสชาติแตกต่างกันนะคะ ตัวนี้จะมีกระเทียมนะคะ มีกระเทียม มีน้ำมันงา ตัวนี้จะไม่มีนะคะ รสชาติก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ทำอยู่มากินให้ดูนะคะ แตงกวาลูกเล็ก ลูกไม่สวย สิบกิโลสองหมื่นห้าถูกมากๆเลยค่ะ ไม่ขมนะคะ ไม่ขมกรอบมากเลย อืม